อืม ทุกคนสวัสดีฝากกดติดตามกันด้วยนะ Wow, you so beautiful. Thank you. คุณไกด์ขอบคุณขอบคุณ กี่เมตร ห้า มันยังไม่แตก ช่วยกันหน่อยสิ อีกยี่สิบสี่เมตรอ่ะ คุณไกด์กับ คุณไกด์กับทางรถไฟอ่ะมีอยู่สองคนตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเออเออ มีอยู่สองคนอ่ะตอนเนี้ยช่วยกันให้แตกหน่อยได้ปะ ได้ปะ เออเด็กช่วยกันให้แตกหน่อยได้ปะ อยาก อยากหันมาอีกทีแล้วมันแตกเลยอ่ะ คุณปูน T W O N มาช่วยกันหน่อย
อยากเปลี่ยนไป หลายยามไม่อยู่ห่าง
อื
อยากมีที่ผู้มา
มสิบ อืม
ระหว่างที่เรารัก อยาก
นี่คือโรลออนที่ทาแล้วคนถามว่าฉีดน้ำหอมของอะไรหอมใช้ดีกินติดทั้งวัน
เดี๋ยว
คนใครเคยใช้โรลออน
Beautiful ใส่ปูนสวยส่งอีก สิบเม็ด ไหลอีกสิบเม็ด อ่า ทุกคนช่วยบีเจกันหน่อย นะทุกคน อุ้ย สยามโอเวอร์โหลด
สยาม
อืม
ใหม่ซอสหอมตุ๋นต้มซอสสไตล์ไทยสังขยาพรีเมียมละมุนลิ้นเข้มข้นฟินกับชาไทยพร้อมหลายเมนูโดนใจเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาทว่าโหลดเด็ดทั่วทั้งสยามที่ เอ็ม เค เอ็ม เค ขอเสนอสยามโอเวอร์โหลดใหม่ซอสหอมตุ๋นชุ่มซอสสไตล์ไทยสังขยาพรีเมียมละมุนลิ้น
อืม พี่นัตตี้จัดการไปแล้วนี่หว่า กำลังจะลงไอ้นี่อยู่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Beautiful Woman คุณซีเจแกมมี่สวัสดี ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน นั่งเฉย นั่งเฉยคืออะไร กาโบสวัสดี อืม แม่เจ้า Not you like me อืม อืม กินข้าวยังคะ ไอตาย โหตีละหนึ่งเมตรตีตีสิบเมตรอะ อีตาโบ แกน่าจะส่งเป็นไอ้นี่ให้ฉัน ฉันรู้ว่าแกหวังได้คืนดูสิ อ้าว ใช่ ทุกคน เนี่ยเมื่อกี้เธอได้ปะ ได้คืนอะ เออ เออมันต้องแบบนี้ดี มันตีแล้วมันต้องได้แบบนี้ใช่ไหม ได้คืนยังตาโบ เออ เยี่ยม มาแล้ว ทางรถไฟเธอก็มีความสำคัญจะสองเมตรสามเมตรก็มีความสำคัญ เสียงกระดิ่งมันดัง ตาโบเธอรายงานฉันหน่อยเธอได้กำไรไหม คือแล้ว โอเค ก็เธอส่งก็เธอแตกหลายเยอะอยู่นะ ก็แตกเยอะอยู่นะ รอบแรกเสียไปห้าสิบเมตรถูกปะมันมันไม่แตกที่ใส่สิบเมตร เออ คืนทุนโอเค คืนทุนแสดงว่าที่เธอส่งให้เราก็ก็เป็นกำไรดิถูกปะเพราะว่า เธอได้ทุนคืนแล้วถูกไหม เยี่ยม เออ ดีใจด้วย ขอสับขาแป๊บนึงสับขาเราอีก เอ้ย เอ้ย เนี่ยนะ มีสับขาเรา ฉันอยากได้ส่ง เอาใส่ เอาใส่ เออ เนี่ย เวลา เธอนี่มันเหลือเกินเหลือเกิน ไรแล้ว ได้กำไรแล้ว เนี่ยมันก็อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะโอ้ งานเข้า ปวดจะปวด เหลือห้องคาถาแป๊บ เล่นของแบบ โอ้ปวดจะปวด สต็อป ได้หน่อยเดียวเองเอาคือสงัด แต่มันยังได้อยู่ใช่ไหมไม่ขาดทุนใช่ไหม ใช่ไหม ถ้ายังได้อยู่ก็โอเคนะ ขาดเยอะ ยังขาดทุนอยู่เหรอ ขาดทุนหนึ่งร้อย อืม เมื่อกี้นี้แน่เลยที่ส่งสิบ ที่ส่งสิบสองรอบ